สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับ เอาวันนี้มาตามโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาครับผมเนาะ ของปู่เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มาย้ำอีกรอบว่าจะมีเพิ่มเติมไหม หรือว่าจะมีไหนเพิ่มเติมอีกว่าพี่น้อง สำหรับปู่เม็ดเดียวเนาะ โค้งสุดท้ายจะเป็นยังไงบ้าง อย่าพลาดครับผม คลิปนี้ มาย้ำให้พี่น้องเด้อ รอครับผมเนาะ
หลายเลย
ดังไกลละบาดนี้
เออ
ตะกี้ส่วนมากยโสธร ตะกี้ทุกเมืองทุกภาค
ไป แล้ว ให้ว่า 77 จังหวัดนี่บ่เหลือนะ
โอ้ ดังไกลแล้วพี่น้อง
ดังไกลแล้วบาดนี้
เอาจังซี่
เป็นไงปู่
จังหวัดหนึ่งคนมาติดตามปู่เนี่ย ในอุดรมันก็หลายอยู่แล้ว เป็นหลายพันอยู่แล้ว บัดนี้เอาจังหวัดละนั่น 100 คนเนี่ย โอ้ เพราะว่าจังหวัดนึงมันก็มีหลายอำเภอหมดนะ
ครับผม
100 คนน่ะคูณด้วย 77 ด้วยบัดเป็นตัวใดล่ะ เอาพอสมัยคูณผู้หัวแม่นนะ
โอ้ ก็ 70,000
100 คนคูณนั่นไอ้
โอ้ย
<laughs> คูณ 77
โอ้ย
มันมี 77 จังหวัด บ่เอาอำเภอนี่ ก็จังซั่นแล้ว
เออ
จะปล่อยคลิปออกไปนี่คนแตกบุญแล้ว
แตกบึ้นเลยติปู่ <laughs> รับสายแทบไหม้เลย
แต่ปู่ก็อยู่ตามปกตินั่นล่ะ มีแต่ผู้ขอเลขหมายเลขธนาคารปู่บ่ปล่อยไป แต่เรื่องนี้ปู่บ่ได้สนอยู่แล้ว ปู่ปล่อยอันนั้นเฮ็ดเผยแผ่อันธรรมะไปในตัว
ครับผม
ครับผม
เพิ่นก็มาอยู่ดอก มื้อเช้านี่ก็ทั้งหมดห้ารายแล้ว
โอ้ แต่เช้ามานี่
แต่เช้ามานี่ ก็อันนั้น <laughs> พอสมัยซองอย่างน้อยนี่นะ
ซองมึงเห็นคือเห็นแขนอยู่หั่น
เออ แขนอยู่หั่น อัน
ครับ
มันผู้ไปเบิ่งดวงให้เพิ่นนั่นเด้
อ๋อ ครับ
ดวงเพิ่นมาเบิ่งดวง มันก็เลยเปลี่ยนตู้ใหม่ไป มันก็เลยเปลี่ยนอันใหม่ไป
ครับ
มันก็อยู่อันเก่านั่นนี่
นั่นเก่าอันนั้นเนาะปู่
เออ แต่ว่าอันคนนั่น ไอ้เพิ่นนั่นโทรมาถามปู่เพิ่นลดแล้วก็ว่าหลายหลายจังหวัดอยู่
ครับ
เพิ่นว่าฝันเกี่ยวปู่ว่าซั่น โอ้ มีเลขตัวใดกับปู่ว่าซั่น
โอ้
เพิ่นถามว่าน่ะเกิดวันที่เท่าใดนะ
โอ้
ปู่ก็เลยบอกว่า เกิดวันที่เลขออกนั่นแหละว่าซั่น วันที่เท่าใดล่ะปู่ วันที่ 1 วันที่ 16 ว่าซั่น
เออ
ปู่ก็เลยว่า วันที่ 16 กันยายนว่าไง
โอ้
เอากันนวลออกว่าซั่น
เออ
งวดนี้นี่
ครับ
ไอ้ 6116
ครับผม
มานี่หมายเลขโทรศัพท์พร้อม 304 พากันไปซื้อลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ก็เบิดเพราะลอตเตอรี่
โอ้
โอ้ ตรง
ไอ้ว่า 304 นี่ มันบ่แม่นเลขความฝันนะ หมายเลขโทรศัพท์ปู่
ครับผม
แล้วก็เกิดวันที่ 16 เขาเจ้าก็ซื้อ 6116 ก็เลยกลายเป็นเลขดังเลยนะ
เลขดังไปเลย
16 กับ 304
โอ้
เลขปล่อยไปก็ 8
มา
43
ตรงกันกับหมายเลขโทรศัพท์เลย
จักแล้ว
43
บ่ มันก็คล้ายๆ กันอยู่
ครับผม
ผิดแต่เลข 8 เนาะ
ครับ
ก็คนส่วนมากคนว่าเลขปู่มันบ่สับสนนั่นน่ะ
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นได้ฟังคลิปอันพ่อไสวเว้ากับอันคุณปุ้งมามื้อนั้นที่ว่าอัน 20 นั่นน่ะ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปซื้ออัน โอ้ อันนั้น 26 น่ะ เขาเจ้าก็ไปซื้อ 26 27 โลดนี่แหละ ผู้ลางคนเขาเจ้าเบิ่งคลิปน่ะ เขาเจ้าก็ถือเอา ถือเอา ผู้บ่อันนั้น ผู้บ่ค่อยอันตอนนั้นน่ะ ผู้ก็บ่ได้ดังถึงขนาดนี้เนาะ
ครับ
ก็ดังอยู่ มันบ่กระจายไปถึงกัน 77 จังหวัด
บาดนี้ไปทั่ว
โอ้ย ภาคเหนือก็มีไว้ย
ไปทั่วประเทศเลยบาดนี้เนาะปู่
เชียงใหม่ เชียงราย น่าน แม่ฮ่องสอนก็สิไปทั้งอันภาคเหนือตัว ทั้งอันตะกี้ก็มีตั้งแต่นั้นหนองคาย บึงกาฬ อุดร
ครับ
ยโสธร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด เท่านี้ล่ะ
ครับ
บัดนี้มันแตกไปเบิด หนองบัวลำภูก็มาเสริมขึ้นอีก หลายจังหวัดภาคอีสานนี่ครบเบิดนะ
ครับ
นี่โชคงวดนี้
ทั้งนครพนม ทั้งอิหยังทุก
จังหวัดเลย
ครับผม
ผู้ไล่บ่เป็น มันหลายจังหวัดโพด
เอา มื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายกับปู่เนาะ ใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้ว
โค้งสุดท้าย
ครับ
ในที่นี้ติ
ครับผม
ในที่นี้คืออิหยัง
ในงวดนี้
ในงวดนี้บ่
ครับผม
ในงวดนี้ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ล่ะ
ตรงกับวันที่ 2
วันหยังก็บอกไป
เมษายน โอ้ย โอ้ย แม่นพฤษภาคมนะครับเนาะ
นั่น
วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 งวดประจำ
ตรงกับวันอะไรบัดนี้ ตรงกับวันหยัง
ตรงกับวันศุกร์บ่
ศุกร์ครับ
ตรงกับวันศุกร์
ครับผม ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 นะครับ พฤษภาคมครับ เอฟซี ครับผม
ตรงกับวันศุกร์ที่ 2 แม่นบ่
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิยิงให้คุณพงษ์กับสามบุคคลนี่แหละ ว่าผู้ใดสิเอาดวงมหาเฮงให้ฝากลูกศิษย์ด้วย เพราะว่าดวงอันนั้นก็ได้นำหลายเทื่ออยู่นี่ว่าซั่น แต่เนาะบัดเนาะบ่แม่นอัน
ดวงมื้อมาอันบ่ปู่ มื้อเลขออกจังซั่นบ่ ดวงสามคนที่สิมาเนี่ย
2 ไอ้พฤษภาเท่านั้น
ครับ
วันที่ 2 พฤษภา
2 พฤษภาครับ
ตรงกับวันศุกร์
ครับผม
ปู่ก็มักเลขตามความฝันปู่นี่แหละ
โอ้
คือ 43 นี่แหละ 43 เพิ่นสิไปพิจารณาเอาดอก เพิ่นสิไปขึ้นไปลงไปหยังก็เรื่องเพิ่น ไปซื้อตัวตรงก็เรื่องของเพิ่น ที่แน่ๆ เลขกันหลักสี่เนี่ย ประเทศลาวเนี่ยออกมา เขาเจ้ารวยล้นฟ้าแล้ว เขาเจ้าไล่ตั้งแต่ 40 ฮอด 45
ครับ
มื้อได้บัดออก 41 บัดออก 42 จังซั่น มันก็ถือเอา ถือเอาตัว มื้อแลงนี่ก็บ่แน่เด้อ
ครับ
83 43 เพราะว่าปู่ส่วนมากมันน่ะ อันที่มาเพิ่มเติมก็มีแต่อันหมายเลขโทรศัพท์ปู่นั่นล่ะ กับอันเลขวันเกิดนั่นล่ะ
วันเกิดของปู่วันที่
16
16 นี่เนาะปู่เนาะ
16 คันพอสบายสิเขียนเอาตัวไว้ตัวน้อยๆก็ได้ดอก อยู่ทั้งมอง
16 นี่ติ
843 เออ เขียน 16 เออ 16 กับอัน 304 บ่ หมายเลขโทรศัพท์ปู่น่ะ เออ คนว่า 16 กับ 304 มาจากไสเท่านั้น
ครับผม
อันนี้กองเชียร์นี่น่ะ เออ กองเชียร์เด้อ
เออ
16 กับ 304 คือกองเชียร์
โอ้ ครับผม เพิ่นว่าให้ลงให้แน่ว่าติปู่
77 จังหวัดนี่กองเชียร์มา ยิ่งมาที่อัน ส่วนมากเท่าๆ กันนะ ลางจังหวัดก็เชียร์ 16 ลางจังหวัดก็เชียร์ 304 304 นี่คือหมายเลขโทรศัพท์
ครับผม เป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ที่ดูดวง
ครับ
ตัวตั้งหน้าโทรไปถามพ่อไหวเอา
ครับ วันที่ 16 ก็คือเป็นวันเกิดของปู่ แต่ว่าสามตัวเม็ดเดียวปู่ยิงมาที่ 843
ผู้ลางคนก็ฮ้ายพ่อไหวอยู่เด้นะ โทรไปยามใดก็บ่รับดอกปู่
มันบ่มีเวลาหรอกปู่
เพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอก เพิ่นบ่อยากเว้าให้ฟัง
เออ
ปู่ก็เลยว่า
เรื่องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ว่าบางทีโทรศัพท์ก็ถิ่มไว้ในรถทั้งนั้นแหล้ว บ่ได้เอามานำ เวลาไปเฮ็ดคลิป ก็เลยบ่ได้รับโทรศัพท์ ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านทุกคนหลายๆ ครับผม เพราะว่าทีมงานนี่ไปหาทำคลิปทำอย่างนี้บ่ได้ถือโทรศัพท์ไปเลยครับ คันนี้ถือโทรศัพท์ไป ผู้นั้นโทรมา ผู้นี้โทรมา
เป็นประสาท
บ่ได้เฮ็ดคลิปซ้ำครับ มันก็ได้
ของปู่กันล่ะ เดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าใครอยู่ ปู่บ่ได้ย่างไปหั่นไปนี่นะ เพราะว่าปู่อยู่ในกุฏิอย่างเดียว
ครับ
คือ
บ่คือพวกผมเด้ปู่ พวกผมไปดูเด้
แม่นอยู่ ปู่ที่บ่คืออันพระนำกันนี่นะ เพิ่นก็ไป เพิ่นก็พกโทรศัพท์ พกนั่นพกนี่ เพิ่นไปไกลได้
ครับ
ปู่มันนั่นอยู่กับที่แล้วย่างบ่ได้ สิเสด็จไปไสนี่ต้องมีมรรคทายกพยุงตัว ต้องมีหลักฐานพยานไปพร้อม
ปู่ย้ำความฝันให้อีกจักหน่อยนะครับ
ความฝันที่คุณพงษ์
ครับผม ความฝันที่ได้แนวทางมานี่ ปู่
เอา โค้งสุดท้าย ยอดที่สุดนะ
ครับผม
ปู่ฝันว่าพ่อปู่ลาวป่วยหนัก บัดนี้ลาวสิตาย
ครับ
แล้วลาวเอิ้นลูกหลานลาวมา มาสั่งมาสอนมาสั่งมาลากันนั่นล่ะ
มาสั่งลา
บัดนี้ลาวว่านั่น กูสิไปแล้วล่ะ ว่าซั่น ที่แม่นลาวสิไปไส ลาวหันว่าจั่งซั่น
ครับ
อันกูสิไปแล้วเด้อ ว่าซั่น สูบ่เห็นกูอีกดอก ว่าซั่น บาดนี้ ปู่เลยว่า เจ้าบ่อันไปง่ายดอก อายุยังน้อยอยู่ว่าซั่น น้อยจังได๋กูได้ 83 ปีแล้วว่าซั่น
โอ้
อันนี้พอดีละนั่งคุยกันไปคุยมา ปู่ก็นั่งอยู่ไกลๆ พุ้นเนาะ บัดนี้พากันไห้กุบเมียกอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวลาวเนาะ จะแม่นลาวอันไปหรือยังก็บ่ฮู้จัก ขึ้นมาบ่ คือให้อัน
ให้แบบใดติ
เออ ให้แบบใด นี่ปัญหาหม่องนี้ล่ะ แต่ว่าบ้านเลขที่ลาว 43 มันนี่ มันเลยมีอัน ไอ้ความมัน ไอ้ในใจปู่นี่ล่ะ ระหว่าง 83 กับ 43 นี่จะแม่นอันไหนกันแน่ เพราะว่าคนไห้อ้อมข้างอ้อมแอวลาวอยู่อายุลาวว่า 83 กูสิไปแล้วว่าซั่น
ครับผม
บ้านนี้บ้านเลขที่ลาวละ 43 นะ
โอ้
บ้านเลขที่พ่อปู่น่ะ ผู้ลาวป่วยน่ะ
ครับ
แต่ว่าอันตอนฝันอยู่หั่น ฮู้เมื่อขึ้นลาวบ่ได้ตายเด้นะ
โอ้
เพราะว่าคนนั้นไห้กุบเมียกอยู่ แต่ว่าลาวบ่ได้ไอ้ขาดใจ
โอ้
ก็แล้วแต่สิพิจารณาเด้อ แต่ว่านั่นโตน้อยๆ ที่คุณพุ่งเขียนไว้น่ะ 16 กับ 304 16 กันคือวันที่ปู่เกิด แล้วก็ 304 นั่นหมายเลขโทรศัพท์ เออ
เอาพี่น้องเนาะ
เขาเจ้าหานั่นหมายเลขโทรศัพท์ปู่กุบเมฆอยู่
หน้าจอ
โทรกัน
ครับผม
ตามกันมาเรื่องถึงถืออยู่ เออ เขาเจ้ายาก
ครับผม